ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียงทิพย์ทิวาโนเวล ในวันที่รุ้งทอแสง บทประพันธ์ ทิพย์ทิวา บทที่สามสิบห้า แต่งงาน ทอรุ้งหันมองไปรอบห้องทำงานที่เธอเคยทำงานอยู่เมื่อหลายเดือนก่อน ซึ่งหลังจากป่วยและเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล เธอก็ไม่ได้รับอนุญาตให้กลับมาช่วยทำงานอีก เพราะเจ้าของห้องบอกว่าเธอควรพักผ่อนเยอะๆ ห้ามเข้ามาทำงานโดยที่เขาไม่อนุญาต ดังนั้นเธอจึงต้องยอมทำตาม แล้วนั่นอะไรคะ ทำไมต้องกั้นม่านด้วย หญิงสาวหันไปมองม่านสีเทาอ่อน ซึ่งตัดเย็บอย่างประณีตอยู่ตรงผนังห้องฝั่งที่โต๊ะทำงานของเธอตั้งอยู่ นั่นไงครับ หลักฐานที่พี่ใช้น้องรุ้งดู ว่าน้องรุ้งบอกรักพี่ ชายหนุ่มเลิกม่าน ซึ่งทำเหมือนกับว่า กั้นประตูห้องไว้ ซึ่งหากรูดม่านก็สามารถเปิดให้เห็นผนังได้ แต่เขาใจร้อนเกินกว่าจะไปรูดม่านให้เปิดออก จึงเลิกม่านที่ช่วงกลางผนังระหว่างม่านทั้งสองด้าน หญิงสาวเบิกตากว้างกับรูปภาพและตัวอักษรเยอะแยะเต็มผนังห้อง ซึ่งคิดว่าเขาคงไม่อุตริทำอะไรแบบนี้ขึ้นมาเองแน่ๆ และถ้อยคำที่อยู่บนผนังนั้นก็เป็นชื่อของเธอจริงๆ น้องรุ้งรักคุณพ่อ น้องรุ้งรักคุณแม่ น้องรุ้งรักพี่ชานนท์ หญิงสาวอ่านเสียงเบา ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองคนตัวสูงกว่า ที่จ้องมองมาที่เธอด้วยสายตาระยิบระยับ จนอยากควักลูกตานั่นทิ้งไปนัก เพราะทำให้เธอแก้มร้อนวูบวาบ จนทำอะไรไม่ถูกทุกที น้องรุ้งทำอะไรตลกตลกแบบนี้ด้วยเหรอคะ หญิงสาวว่าในขณะเจ้าของดวงตาหวานฉ่ำแกล้งออดอ้อน บอกรักพี่นี่เป็นเรื่องตลกหรือครับ พูดแบบนี้พี่ไม่ยอมจริงๆด้วย ว่าแล้วก็ปล่อยม่านในมือให้คลุมร่างบางที่ยืนอยู่ ก่อนจะรวบคนตัวเล็กมาอยู่ในอ้อมแขน พี่ชานนท์ทำอะไรตรงนี้คะ เดี๋ยวใครเข้ามาเห็นเข้า เธอทุบไหล่เขาเบาๆ เมื่อคนตัวใหญ่เริ่มลุกรานเธอมากขึ้นทุกที กลัวทำไม นี่มันห้องของพี่ ใครจะกล้าเข้ามา แล้วม่านก็ปิดไว้อีกชั้นหนึ่ง ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราอยู่ในนี้ พูดจบก็มองเธอด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ที่เปล่งประกายหวานฉ่ำ ก็จะฉวยโอกาสกดริมฝีปากอย่างหนักๆ ลงบนกลีบปากนุ่มซ้ำแล้วซ้ำอีก ให้ยุติการต้านทานเขาเสียที หญิงสาวรู้สึกแล้วกับว่าตัวเองล่องลอยอยู่บนปุยเมฆ เมื่อเขาเพิ่มสัมผัสการโอบกอด และจุมพิตที่หนักหน่วงขึ้นตามแรงอารมณ์ ที่อยากจะทำแบบนี้มานาน แต่ก็เหมือนสวรรค์จะกลั่นแกล้ง ให้เขาต้องยุติการกระทำที่เริ่มจะควบคุมอารมณ์หวามไหวของตัวเองไม่อยู่ ใครอยู่ในนั้นคะ ให้ตายเถอะ ชานนท์นึกเข็นเคืองในใจ เสียงเลขาสาวจอมขยันของเขานี่เองที่ดันเข้ามาทำงานในวันหยุดอีกแล้ว คิดแล้วก็อยากจะหักเบี้ยขยันของเธอเสียเหลือเกิน ที่ดันมาขยันไม่รู้เวล่ำเวลา เขาถอนใจแรงก็จะกระพริบเสียงพร่า แย่จัง เราต้องออกไปแล้ว ตั้งสตินิดนึง แล้วเปิดม่านออกมา ผมเอง เอิม พาคุณทอรุ้งเข้าไปดูจิตรกรรมฝาผนังของเธอนิดหน่อย แล้วคุณพักมีอะไรกับผมหรือครับ เอ่ยถาม พลางทำสีหน้าเรียบเฉย ราวกับก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ทำอะไรแผลงๆมาก่อน อ้อ พักไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่จะเอาเอกสารมาวางไว้บนโต๊ะ แล้วดันหันไปเห็นม่านขยับไปมา นึกว่าใครเอาแมวมาปล่อยในห้องบอสนะคะ เลขาสาวตอบชัดถ้อยชัดคำ งั้นเหรอ อืม แล้วงานด่วนหรือเปล่า เขาเอ่ยถาม ทำท่าทีจริงจัง พลางนั่งลงบนเก้าอี้ แล้วเลื่อนแฟ้มเอกสารเข้ามาหาตัว ไม่ค่ะ ไม่ด่วนมาก รอเซ็นพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ งั้นพักขอตัวนะคะ ครับ หญิงสาวหมุนตัว เหมือนจะเดินออกไป ก็จะหันกลับมาอีกครั้ง อ้อ บอสคะ ลิปกลอสของดีออร์ที่บอสฝากพักซื้อวันก่อน ดูจะเหมาะกว่าลิปสติกสีนี้นะคะ เพราะไม่ซึมเลอะขอบปาก เช็ดซะหน่อยนะคะ เธอดึงกระดาษทิชชู่บนโต๊ะยื่นให้ แล้วเดินยิ้มกริ่มออกไปจากห้อง คนเป็นเจ้านาย รีบเอามือปาดริมฝีปากตัวเองอย่างไว โดยไม่สนใจทิชชู่ที่รับมา ก็จะเบิกตากว้าง ตายล่ะ บ่นพึมพำอย่างตกใจ เมื่อเห็นรอยลิปสติกสีชมพู บนหลังมือก็จะรีบเอากระดาษทิชชู่เช็ดต่อ ขนาดทอรุ้งซึ่งเดินไปนั่งที่โต๊ะของตัวเอง ถึงกับหัวเราะคิก เมื่อเห็นท่าทางของเขา น้องรุ้งบอกแล้วเห็นไหมคะ ว่าอย่าทำอะไรรุ่มร่าม นึกแล้วเธออยากทุบคนตัวใหญ่แรงๆนัก ที่ไม่เชื่อฟัง แล้วเธอจะกล้าออกไปเจอหน้าภัคจิราในตอนนี้ไหม คิดแล้วก็อดแก้มแดงด้วยความเขินอายไม่ได้ แต่คนตัวใหญ่ยังไม่รู้ร้อนรู้หนาว กลับเดินมานั่งพิงโต๊ะของเธอแล้วเอ่ยว่า โชคดีแล้วที่คุณพักเห็น ไม่งั้นพี่ออกไปแบบนี้ คงได้ขายหน้าแย่ จูบต่อนะครับ พี่กำลังเพลินเลย ว่าแล้วก็ยื่นหน้าไปหาเธออีกครั้ง แต่แทนที่จะได้จูบ กลับโดนทุบแรงๆที่แขน ทะลึ่ง น้องรุ้งไม่พูดด้วยแล้ว กลับบ้านดีกว่านะคะ โอเคครับ กลับไปจูบต่อที่บ้านเราดีกว่า ใครเข้ามาขัดจังหวะอีก คราวนี้พี่จะจูบโชว์ซะเลย จะได้ไม่ต้องทำอะไรแอบๆอีก อุ้ย แต่คราวนี้เขาต้องลูบแขนป้อยๆเพราะโดนหยิกจนเนื้อแทบเขียวก็จะหอมแก้มคนหยิกหนึ่งทีแล้วรีบถอยออกก่อนที่แขนอีกข้างของเขาจะเป็นรอยช้ำไปด้วย งานแต่งงานของทอรุ้งกับชานนท์จัดขึ้นที่คีรีธาราเดอเขาใหญ่ท่ามกลางการตกแต่งสถานที่อย่างสวยงามตระการตากว่างานไหนๆที่เคยจัดที่นี่ เพราะงานนี้วริศตั้งใจจัดให้คนที่เขารักยิ่งกว่าน้องชายและน้องสาวที่เขารัก เขาลุ้นให้ทั้งคู่สมหวังในความรักมานาน ในวันนี้ทั้งคู่ก็สมหวังอย่างที่รอคอยทำให้นอกจากที่เขาจะมีความสุขแล้วก็ยังโล่งอกอย่างไม่รู้จะหาอะไรมาเปรียบได้เมื่อผู้ชายคนหนึ่งสามารถลดละความโกรธแค้นที่ทำให้พ้นความทุกข์ใจมานานนับสิบปีลงได้ ส่วนหญิงสาวอีกคนหนึ่งก็ได้ใช้ชีวิตปกติไม่ต้องอยู่อย่างทุกข์ใจเช่นที่ผ่านมาเขายืนมองบ่าวสาวที่ยืนต้อนรับแขกอยู่อย่างชื่นชม เจ้าบ่าวก็หล่อเหลาและพิถีพิถันการแต่งกายของเขาให้ดูดีที่สุดในชีวิตกับการแต่งงานที่เขามั่นใจว่าจะเป็นงานแต่งงานครั้งเดียวในชีวิตส่วนชุดเจ้าสาวคนเป็นเจ้าบ่าวก็เลือกแล้วเลือกอีกให้ได้ชุดที่สวยที่สุดโดยใช้ดีไซเนอร์ชื่อดังมาออกแบบตัดเย็บให้ เป็นชุดปิดลำคอประดับด้วยลูกไม้และคริสตัลแต่โชว์ช่วงไหล่มนและแผ่นหลังขาวเนียนชุดแนบลำตัวไปถึงช่วงเอวและทิ้งชายยาวกลุยกลายลากพื้นราวกับตุ๊กตา ส่วนใบหน้าก็แต่งแต้มอย่างสวยหวานด้วยโทนสีชมพูพาสเทลฝีมือช่างแต่งหน้ามืออาชีพจนทำให้ทอรุ้งดูสวยงามราวกับเจ้าหญิงซึ่งยืนเคียงคู่อยู่กับเจ้าบ่าวที่หล่อเหลาราวกับเจ้าชายในชุดสูทสีขาว ผู้คนที่มาร่วมงานก็ชื่นชมกับบรรยากาศงานแต่งงานที่สวยงามไม่ว่างานช่วงเช้าที่จัดพิธีต้อนรับแขกบนลานหญ้ากว้างซึ่งประดับประดาด้วยดอกกุหลาบสีขาวและสีชมพูทั่วทั้งรีสอร์ทเพื่อบอกกล่าวให้กับแขกผู้มาเยือนได้รู้ว่าวันนี้เป็นวันแต่งงานของเจ้าของรีสอร์ททุกอย่างที่นี่จึงดูพิเศษไปหมด ส่วนกลางคืนก็จัดในห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ของคีรีธาราเดอเขาใหญ่ซึ่งขณะนี้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวกำลังยืนต้อนรับแขกเหรื่อด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแม้ว่าบิดาของเจ้าสาวไม่ได้มาร่วมงานด้วยแต่เมื่อวานนี้ทั้งสองก็ได้ไปหาทรงภพ และชานนท์ก็ได้สวมแหวนแต่งงานให้กับทอรุ้งต่อหน้าของท่านและไปบอกกล่าวกับดวงวิญญาณของรุ่งฤดีมารดาของทอรุ้งรวมทั้งชานนท์ก็พาเจ้าสาวของเขาไปกราบป้ายอัฐิของชนัทและดารินผู้เป็นบิดามารดาของเขา ส่วนเผด็จผู้เป็นตาและกลองทองผู้เป็นยายของชานนท์ก็ยินยอมให้ทั้งคู่แต่งงานกัน ด้วยเห็นแก่ความรักความผูกพันของทั้งสองที่มีมาด้วยกันอย่างยากที่จะตัดขาดจากกันได้พริ้มเพรากับชะเอมแต่งตัวสวยงามมาร่วมงานแต่งงานของหลานชายจนคนเป็นหลานอดแซวอาไม่ได้ว่างานนี้ชะเอมอาจจะได้เนื้อคู่สักที แล้วชานนท์ก็ได้เห็นอาสาวจอมห้าวหาญของเขาแสดงอาการเขินอายเป็นครั้งแรก ส่วนตัววริศกับวรรษานั้นก็สวยหล่อทั้งคู่ จนเจ้าบ่าวอดแอบเหน็บไม่ได้ว่าจะแต่งตัวมาแย่งซีนคู่บ่าวสาวหรืออย่างไรกัน สี่หนุ่มที่เคยร่วมเป็นร่วมตายกันมานั้นก็มาร่วมงานในฐานะแขกเพียงสามคนเท่านั้นส่วนพนามาในฐานะของเพื่อนเจ้าบ่าวและแก้วกันดาก็มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวเนื่องจากทอรุ้งแทบไม่มีเพื่อนในเมืองไทยวริศเห็นว่าแก้วการดาจะต้องแต่งงานกับพนาเป็นคู่ต่อไปเป็นแน่จึงจับสองคนนี้มาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวกับเพื่อนเจ้าสาวเสียเลยซึ่งในเวลานี้สายตาของแก้วการดาที่มีต่อชานนท์เปลี่ยนไปจากเดิมหมดแล้วในดวงตาของเธอจับจ้องอยู่กับเพื่อนเจ้าบ่าวเท่านั้นเพราะตลอดเวลาที่คบหากับพนาชายหนุ่มดูแลเธอเป็นอย่างดีพนาพยายามหาเวลาว่างพาเธอไปเที่ยวสองต่อสองเพื่อชีวิตของเธอมีแต่เขาเท่านั้นและวันนี้เขาก็ทำสำเร็จเพราะแก้วกันดาแอบหยิกเขาจนเนื้อเขียวเมื่อเขาแกล้งชมหญิงสาวซึ่งเป็นแขกของงานคนหนึ่งว่าสวยเป็นการเช็คเรตติ้งเล็กๆน้อยๆว่าสาวเจ้านึกรักเขาขึ้นมาบ้างหรือยังเท่านั้น อุ้ยพี่เจ็บนะครับพนาลูบแขนป้อยๆคราวนี้แค่หยิกคราวหน้าจะจิ้มลูกตาให้ด้วยค่ะเขาไปโน่นแล้วยังจะมองอยู่อีก ใบหน้าหล่อเหลาของเพื่อนเจ้าบ่าวเต็มไปด้วยรอยยิ้มกว้างและดวงตาเพลาระยับเมื่อรู้ตัวว่าโดนหึงหวงเข้าแล้วหึงเป็นด้วยเหรอเราน่ะมือหนาบีบจมูกเล็กเบาๆอย่างเอ็นดูไม่ได้หึงแต่แก้วไม่ชอบ คนไม่หึงรีบแก้ตัวพลางทำหน้าเงางอน โอเคครับ สัญญาลูกผู้ชายจะทำแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวไม่ทำอีกแล้วดีกันนะครับพนาว่าพลางดึงมือเล็กของเพื่อนเจ้าสาวมากุมไว้ <coughs> เสียงเจ้าบ่าวแกล้งกระแอม ก่อนจะหันมาทำหน้านิ่ง นายเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวมีหน้าที่ดูแลเจ้าบ่าวไม่ใช่ไปดูแลเพื่อนเจ้าสาวส่วนมือน่ะไม่ต้องจับกันเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือใครเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวกันแน่ เพราะดูจะหวานเกินหน้าคู่บ่าวสาวอยู่ห่างๆกันหน่อย เจ้าบ่าวหันมาจัดฉากให้จนคนทั้งคู่อดหัวเราะขำไม่ได้แต่ก็ต้องยอมปล่อยมือกันชั่วคราวเพื่อไม่ให้หวานแข่งกับคู่บ่าวสาวตัวจริงของงานส่วนทอรุงได้แต่ส่ายหน้าไปมากับความช่างเยอะของเจ้าบ่าวที่ไม่ยอมจะให้ใครหน้าไหนมาแย่งซีนเขาในวันนี้ได้ส่วนสมเจตก็ไม่พลาดงานนี้เช่นกันวันนี้เธอมาในชุดที่ออกแบบมาอย่างเก๋ไก๋เดินยักย้ายส่ายสะโพกเข้ามาในงานราวกับนางแบบเป็นที่สะดุดตาและสร้างรอยยิ้มให้กับแขกเหรื่อในงาน และเมื่อถึงช่วงเวลาเจ้าสาวจะโยนช่อดอกไม้สมเจตก็ไม่ยอมพลาดเวลาที่รอคอยนี้เธอไปยืนรออยู่ในกลุ่มสาวๆพลางตะโกนให้เจ้าสาวโยนดอกไม้ให้เร็วๆเช่นเคยแล้วคราวนี้สมเจตก็ได้กรีดร้องอย่างสมใจเมื่อดอกไม้ช่อสวยที่โยนมากระเด้งกระเด็นกระดอนหลุดจากมือสาวๆทั้งหลายที่ชูขึ้นไปแย่งกันสลอนแล้วมันก็มาพลัดตกอยู่ในมือของเธออย่างไม่คาดฝัน กรี๊ดฉันได้แล้วฉันจะได้แต่งงานแล้วยายฝน สมเจตถือช่อดอกไม้และวิ่งรีบไปกระโดดกอดวรสาดีใจราวกับว่าเธอจะได้แต่งงานในวันพรุ่งนี้ โอเคฉันดีใจกับแกด้วย วรสาตบหลังเพื่อนเบาๆก่อนจะผละออก วันที่ฉันรอคอยมาถึงแล้วใช่ไหมยายฝน ฉันมีผู้ชายมาขอแต่งงานแล้ว สมเจตดีใจ น้ำตาร่วงน้ำตาเล็ด พูดไปพลางปาดน้ำตาไปพลาง มือก็อุ้มดอกไม้ ไว้อย่างถนอม ยินดีด้วยครับ คุณลิลลี่ วลิตเข้ามาโอบกอดแสดงความยินดี และกับว่าเธอได้เป็นเจ้าสาวแล้วเสียอย่างนั้น ในขณะที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เดินเข้ามาแสดงความยินดีด้วย ท่ามกลางเสียงขบขัน กับท่าทางดีใจเกินเหตุของเธอ แขกในงานบางคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับเธอด้วย จนคนเป็นเจ้าบ่าวนึกขำที่งานนี้ คนซึ่งขโมยซีนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างไม่คาดฝันกลับกลายเป็นสมเจตไปได้ เมื่อช่วงเวลาของงานแต่งงานของบ่าวสาวสิ้นสุดลง ก็ถึงช่วงการส่งตัวเข้าหอ ซึ่งเป็นช่วงที่เจ้าบ่าวรอคอยมากที่สุด ห้องหอของเขาก็คือห้องนอนในบ้านที่คีรีธารา เดอเขาใหญ่นั่นเอง ที่ตกแต่งใหม่อย่างสวยงาม เพื่อต้อนรับคู่ชีวิตของเขา ชายหนุ่มเดินตามไปส่งบรรดาญาติญาติและคนสำคัญในชีวิตของเขาทุกคน ซึ่งเข้ามาร่วมพิธีการส่งตัวเข้าหอของเขาทั้งคู่ ขอบคุณมากครับ คุณพ่อ คุณแม่ ชายหนุ่มยกมือไหว้บิดามารดาของภักจิรา เลขาสาว ซึ่งท่านทั้งสองครองรักกันมายาวนาน รวมทั้งเลี้ยงดูบุตรชายหญิง จนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยกันทั้งคู่ ทั้งสองได้ให้เกียรติมานอนบนเตียงบ่าวสาวเพื่อเป็นมงคล เนื่องจากรอบตัวของชานนท์และทอรุ้งมีแต่คนที่สูญเสียทั้งนั้น ไม่ว่าหันมองไปทางไหน ก็ไม่มีใครเหมาะเท่าท่านทั้งสองอีกแล้ว ผู้เป็นเจ้าบ่าวจึงได้เข้าไปขอเชิญท่านด้วยตัวเอง เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตแต่งงานของเขาทั้งคู่ เนื่องจากรู้จักมักคุ้นกับท่านทั้งสองมาตั้งแต่งานแต่งงานของภักจิรา และทั้งคู่ก็ตกลงมาช่วยด้วยความยินดี ได้เมียแล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว คงเลิกงอแงเป็นเด็กๆกับฉันได้สักทีนะชานนท์ วลิตตบไหล่เจ้าบ่าวเบาๆ ฝันไปเถอะ เพราะคุณนั่นแหละแช่งผมไว้ กว่าผมจะได้แต่งงานเล่นเอาสะอ่วมเลย ผมต้องให้คุณชดใช้จนกว่าผมจะพอใจ เจ้าบ่าวส่งยิ้มขี้เล่นไปให้ ประธานแห่งคีรีธาราเลิกคิ้วสูง ฉันแช่งอะไรนาย ก็ตอนที่คุณมีปัญหากับคุณฝน ก่อนจะได้แต่งงานกัน คุณบอกว่าให้ผมเจอหนักกว่าคุณไง คราวหลังอย่ามาพูดแบบนี้กับผมอีก คำพูดคุณมันขลัง จนผมคิดแล้วก็ขนลุก เจ้าบ่าวเอามือลูบแขนตัวเอง บ้าแล้ว นั่นฉันพูดไปเพราะหงุดหงิด ก็นายเล่นอะไรไม่รู้เวล่ำเวลาเองนี่ ก็นั่นแหละ หงุดหงิดก็ห้ามพูด เป็นคำสั่งของผม ออกไปได้แล้ว นี่เป็นเวลาเข้าหอของผมแล้ว เจ้าบ่าวดันแขกคนสุดท้ายออกจากห้อง และปิดประตูลงกลอน ก็จะหันมาหาเจ้าสาวที่นั่งนิ่งอยู่บนเตียงนอน แล้วเดินไปนั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้าเธอ ดวงตาคู่คม มองเจ้าสาวด้วยดวงตาพราวระยับ วันนี้เจ้าสาวของเขาสวยเหลือเกิน วันนี้น้องรุ้งสวยมากเลยนะครับ สวยจนพี่รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่สุดในโลกที่มีน้องรุ้งเป็นเจ้าสาว มือหนาจับมือบางที่วางไว้บนตักขึ้นมาจุมพิตเบาๆ คนเป็นเจ้าสาวยิ้มเอียงอาย เธอขนลุกซู่เมื่อเขาฝากรอยจุมพิตละเลื่อไปจนถึงหัวไหล่ จนหญิงสาวต้องห่อไหล่ กลัวเหรอฮึ เขาส่งยิ้มล้อเลียนคนตัวเล็กในขณะที่เธอเองเริ่มจะอารมณ์ปั่นป่วนขึ้นทุกทีแต่ก็ต้องหยุดการกระทำนั้นไว้ก่อน พี่ปลดกระดุมข้างหลังให้นะครับ น้องรุ้งจะได้อาบน้ำ เขาว่าพลางเอื้อมมือโอบด้านหลังเพื่อปลดกระดุมให้เนื่องจากเป็นชุดเจ้าสาวที่ปิดช่วงคอ จึงมีกระดุมเล็กๆหนึ่งเม็ดติดไว้ที่ช่วงต้นคอด้านหลังในขณะที่ปล่อยไหล่ทั้งสองข้างให้เปลือยเปล่า อุ๊ย ทอรุ้งปิดหน้าอกของตัวเองเอาไว้เมื่อกระดุมชุดแต่งงานหลุดจากคอ ปิดทำไมครับ เขาดึงมือเรียวที่กุมชุดแต่งงานเอาไว้แน่นไม่ยอมให้หลุดออกจากอก แล้วเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเธอคงจะเขินอายรอยผ่าตัดที่หน้าอกเป็นแน่ เพราะที่เขาเลือกชุดปิดลำคอให้กับเธอก็เพื่อที่เธอจะได้ปิดบังร่องรอยนี้นั่นเอง อ้อกลัวพี่เห็นรอยผ่าตัดหรือครับ ไม่เห็นต้องกลัวเลยครับ รอยแบบนี้พี่เคยเห็นมาตั้งหลายครั้งแล้ว เพื่อนพี่ก็เคยผ่าตัดเหมือนกันน้องรุ้งไม่ต้องกลัวนะครับ ไหนครับพี่ขอดูหน่อย ชายหนุ่มว่าพลางค่อยๆดึงมือของเธอออกอย่างแผ่วเบา หญิงสาวคลายมือออกอย่างลังเลเธอกลัวเหลือเกินว่าเขาจะตกใจแผลเป็นของเธอ แต่เขากลับซบใบหน้าลงบนแผลผ่าตัดของเธอก่อนจะจุมพิตเบาๆน่าเอ็นดูจัง ตะขาบน้อยของพี่ หมอฝีมือดีมากเลยนะครับ ตอนแรกพี่นึกว่า จะเป็นแผลเป็นมากกว่านี้แต่นี่ดูแทบไม่ออก เขายิ้มสดใสให้กับเจ้าสาวเพื่อให้เธอคลายกังวลแต่ในใจก็นึกสะท้อนในอก ตะขาบน้อยของเขาแต่สำหรับเธอแล้ว มันคงเป็นตะขาบยักษ์เพราะแผลเป็นสำหรับผู้หญิงคงเป็นสิ่งที่สร้างความเจ็บปวดให้ไม่น้อย เขาจำร่างกายของเธอตอนที่ยังไม่ได้ผ่าตัดได้ดี วันนั้นร่างกายของเธอขาวเนียนไร้ริ้วรอยใดๆ ทุกจุดดูน่าสัมผัสแต่ต้อง แต่เพราะเขาทั้งนั้นที่ทำให้เธอเป็นเช่นนี้หากเขาไม่ทำให้เธอเครียดอาการของเธอก็คงไม่หนักหนาถึงขั้นนี้ เพราะหลังจากที่นายแพทย์ดูประวัติคนไข้ของเธอ เขาถึงรู้ว่าก่อนหน้านี้เธอไม่เคยมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจมาก่อน แต่เพราะความเครียดอย่างฉับพลันเพียงไม่กี่เดือนทำให้เธอมีอาการของโรคหัวใจขึ้นมา โชคดีที่นายแพทย์ฝีมือดีเป็นผู้ผ่าตัดให้ซึ่งได้ทำศัลยกรรมตกแต่งแผลเป็นหลังผ่าตัดให้ด้วยรวมทั้งการใช้ยาคุณภาพดีและเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยถึงได้ทำให้เธอมีเพียงรอยขาวจางๆกลางอกราวหนึ่งคืบ แต่ผิวหนังเรียบไม่เป็นรอยนูนอย่างที่เขาเคยเห็น เจ็บไหมครับ เขาจุมพิตเบาๆอีกครั้งลงบนรอยแผล หญิงสาวส่ายหน้าไปมา รอยแผลหายสนิทแล้ว ทุกอย่างประสานกันเป็นเนื้อเดียว จนเธอรู้สึกแข็งแรงกว่าตอนก่อนผ่าตัดหลายเท่า ไม่มีอาการเหนื่อยหอบ และใช้ชีวิตเป็นปกติเหมือนคนทั่วไป เหลือเพียงรอยผ่าเท่านั้นที่ทำให้เธอไม่มั่นใจว่า เขาจะรังเกียจหรือไม่ ชายหนุ่มเลิกสนใจรอยแผลนั้น เมื่อมีอย่างอื่นให้สนใจมากกว่า ช่วงคอระหง ไหล่นวลเนียน และความอวบอิ่มของเธอ ที่ปราศจากอาภรณ์ห่อหุ้ม เขาก็หยุดไม่ได้เสียแล้ว ที่จะใช้จมูกซุกซนซุกไซไปทั่ว ผิวพรรณทุกสัดส่วนของเธอ น่าสัมผัสจับต้อง เออ เดี๋ยวค่ะ น้องรุ้งขออาบน้ำก่อนนะคะ หญิงสาวเริ่มหายใจหอบกับการสัมผัสของเขา เพิ่งอาบเมื่อตอนเย็นเอง ตัวยังหอมอยู่เลย นอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยอาบพร้อมกันนะครับ คนเป็นเจ้าบ่าวว่าเสียงสั่นพล่า พลางดันคนเป็นเจ้าสาวให้เอนกายลงอย่างนุ่มนวล ก่อนจะจุมพิตริมฝีปากอิ่มเย้ายวนใจเนิ่นนานถึงได้ผละออก ปิด ปิดไฟก่อนนะคะ คนเป็นเจ้าสาวบอกเสียงกระท่อนกระแท่นด้วยความรู้สึกหวานไหวไปกับรสสัมผัส ชายหนุ่มอมยิ้มดวงตาพราวหวานฉ่ำ ได้ครับ ที่รัก เขาจุมพิตหนักๆอีกครั้ง ก่อนจะเอื้อมมือตบโคมไฟหัวเตียงเบาๆ ให้หรี่สลัว เพื่อไม่ให้เจ้าสาวของเขาเขินอายเกินไปนัก แล้วเริ่มทำทุกอย่างให้เธอมีความสุข และประทับใจที่สุดในค่ำคืนแรกของการแต่งงาน สวัสดีค่ะ จบบทที่ สามสิบห้า แล้วนะคะ ตอนต่อไปก็จะเป็นตอนสุดท้ายของเรื่องนี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาอย่างยาวนาน นิยายเรื่องนี้ค่อนข้างยาว และทิพย์ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามกันมาจนเกือบจะถึงตอนจบแล้ว ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสุดท้ายของเรื่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ